ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ขบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเรื่องหนีนรกตอนที่17สําสำหรับตอนที่17นี่ก็มีศินห้าโดยเฉพาะและอาจจะมีกำหมดสิบต่อท้ายอีกคือว่าที่พูดมาแล้วนั้นทั้งหมดเป็นศินห้าควบกำหมดสิบ แต่ก็เป็นการมัเอิญอย่างยิ่งที่กหบถสิบไม่มีสินไม่มีไม่มีบทสุราอยู่ด้วยคือไม่มีข้อวสุราเังนั้นวันนี้ในตอนต้นนี้ขอพูดเรื่องข้อสุราแต่ในการพูดต่อไปนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นจะไม่ต้องอธิบายมาก คำว่าสุราเมรัยนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นหลายรู้จักดีอยู่แล้วแลก็โทษเขาสุราและเมรัยเป็นยังไงก็ทราบอยู่แล้วในปัจจุบันแต่ก่อนจะพูดถึงข้อว่าสุราเมรัยการดื่มน้ำเมาสุราีนเ็ลของกลัน่นเมรัยนี่ยังไม่เด้กลัน่นเช่นน้ำขาวโอ้น้ำตันเมาเป็นต้น ก่อนจะพูดทังเรื่องนี้ก็ขอพูดเรื่องการหนีนรกอย่างย่อไว้ก่อนคำว่าย่อก็หมายความว่าย่อเฉพาะคำพูดแต่สูตรจริงๆเต็มอัตราการหนีนรกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ไวัตัดสังโยชน์สามราการทึ่งเป็นกิเลสใหญ่ ซึ่งเป็นเครื่องผูกพันกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ลงอบายภูมิสัญญาจริงๆมีความรู้สึกตามนี้คิดว่าชีวิตนี้จะไม่ตายแล้วก็มีความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ไม่ยอมใช้ปัญญาพิจารณาความดีของท่านไม่ยอมรับนับถือเลย และก็ระมือสินห้าคือการรักษาสินไม่จริงไม่จังสักแต่ว่าสมาทานแล้วก็เลิกกันไปอย่างนี้ถือว่าคนตกอยู่ในขอบข่ายของกิเลสคือสัญญต์ที่คอยร้อยรัดบรรดาเป็นพุทธบริษัทที่ไม่ปฏิบัติตนจริงให้ลงอบายูมงถ้าเราจะหนีกันพระพุทธเจ้าแนะนำไว้ว่า ให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายและสมเด็จพระจอมไตรทสงแนะนำว่าจงอย่าประมาทในชีวิตจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้าถึงเราในวันพรุ่งนี้ให้มีความรู้สึกว่าความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ไว้เสมอจะได้สร้างความดีความดีอันดับแรก ที่สามารถจะดึงเราให้พ้นรกโชคราวนั่นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็มีการปฏิบัติตรงต่อสินห้าอรักสาสินห้าหครบถ้วนอย่างนี้เป็นปกติเท่านี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่คือหนึ่งนรก สองเปรตสามสุรกายสี่สติริชานจะไม่มีแก่ท่านทุกทุกชาติไปถ้าการเกิดของท่านยังมีกี่ชาติแดนเดื่้งสีนี้ท่านยังไม่ได้กลับมาอีกบาปกรรมเก่าๆที่บรรดาท่านพุทธบริษัททำไปแล้วจะเป็นบาปหนักบาปในบาปเบาขน,ขนาดกันไหนก็านตาม ไม่สามารถจะดึงท่านลงอบายภูมิต่อไปความจริงความรู้สึกการตัดรมสองสามรายการนี้ก็รู้สึกว่าไม่ยากพราะคนที่มีปัญญาถ้าไม่ไร้สติสมัญญะไม่มีความประมาทเพราะการดื่มสุราได้ไม่ัรก็เข้าใจตามความเป็นจริงได้ว่าชีวิตนี้ตายแน่ เรื่องความตายก็ไม่ใช่ต้องรอแก่ถึงตายท่านนั้นหลายผู้รับฟังก็เห็นแล้วว่าเด็กที่เกิดมาภายหลังเราตายไปแล้วไม่รู้ว่าเท่าไรเหลือแต่เราเท่านั้นที่ความตายจะเข้ามาถึงเมื่อไรก็ไม่ทราบข้อน,นี้ก็เป็นของคิดถึงง่ายๆสำหรับพระพุทธเจ้าก,ก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี เราจะเชื่อก็เชื่อกันที่ศีลพิจารณาด้วยว่าศีลห้ามีประโยชน์กับเราไหมการฆ่าสัตว์ตชีวิตเราอาจจะชอบทำเขาก็ได้แต่ถ้าเขาทำเราบ้างเราก็ไม่ชอบถ้าเราเมื่อข้อนี้ก็มีแต่ศัตรูข้อที่สองการลักการขโมยข,ของของชาวบ้าน นี่อันตรายใหญ่ก็มีกับเราลองคิดทิ้งใจเราบ้างว่าทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยยากแต่ใครก็ทําแบบนั้นเข้าเราจะมีความรู้สึกยังไงเราก็ไม่ชอบใจเหมือนกันและข้อต่อไปคือการเมสมิชาจารย์สามีพัญญาของเราที่เรารักถ้าใครมาละเมิดความรักเราจะพอใจไหมเราไม่พอใจ ถ้าไปทำกับเขาเขาก็ไม่พอใจเราก็สร้างศัตรูวาจามูสาวาดคนที่มีจิตสะอาดจริงๆเขาไม่พูดโกหกหมดเท็จ <c oughs> เพราะเป็นปัจจัยให้เพื่อนที่รักเขาจะเป็นศัตรูกับเราเขาเกลียดน้ำหน้าที่เราพูดไม่จริงในการเด่มสุรามีไรเป็นปัจจัยเกิดความระหมาดทำชั่วทุกอย่างได้ นี่ระบรรดาแต่พุทธบริษัตตันหลายถ้าเราเมิดศสินมันก็ชั่วแบบนี้มีแต่ความเราร้อนรวมความการจะรักษาศินเป็นของไม่หนักตอนนี้ไปก็ขอพูดถึงสินข้อที่ห้าสำหรับสินข้อที่ห้าดง <c oughs> กล่าวว่าสุรามีระยะมชะปประมาณฐานาเวรมณีเราจะงดเว้นไม่ดื่มสุราจไม่ไร มันเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาทเพการดื่มสุราและเมรมัยบรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านจริงๆเพื่อความเข้าใจถ้าพูดภาษาพระก็รู้สึกว่าจะนิ่มนวนเกินไปเข้าใจยาก <c oughs> เวลานี้กำลังคุยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ขอพูดภาษาชาวบ,บ้านก็แล้วกันคนกินเหล้าเรือคนกินสุราและไม่ไรก็ถือว่าคนนั้นตั้งใจเป็นคนบ้าโกรธไหมท่านที่ดื่มสุราและเมรัยท่านโกรธหรือเปล่าเวลาท่านไม่เมาลองมองดูเพื่อนของท่านที่เมาอยู่ก็แล้วกัน ตามโบติเธออาจจะมีจริยานิ่มโนนมากพูดจามีเหตุมีผลทําการงานดีพอกินเหล้าเมาพอเมาขั้นต้นเดีวเรียกว่าเมาพอเซดนิดๆจิตเติมหวันไหวสุราแปวักลาสามารถกล้าทําความชั่วได้ทุกอย่างเดีเรียกว่าความชั่วทุกอย่างทําได้หมด กล้าแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นความกล้าครั้งแรกก่อนที่จะซื้อเหล้าครั้งแรกจะตอนแล้วตัวอีกครับเหล้าทล้สุรานี่มันแพงเกินไปลดเท่านั้นได้ไหมลดเท่านี้ได้ไหมตอนนี้ยังไม่กล้าเพราะยังไม่ดืม่มแต่พอดื่มเข้าไปมันเหมือนความกล้าปรากฏตอนนี้เอามาเลยเท่าไรเท่ากัน หมดเท่าไรหมดไปนี่ความกล้าเกิดขึ้นแล้วแต่กล้านี้ไม่ใช่กล้าดีกล้ากล้าสร้างความทิ่หายไข้ตนให้เกิดขึ้นกับตนเองให้ครอบครัวเงินมันสุดสิ้นไปแล้วก็สามารถกล้าทําความชั่วได้ทุกอย่างคนที่เคยดื่มสุราแล้วเลิกดื่มสุราแล้วเขารายงานให้ทราบว่าเกลียดคนดื่มสุรามาก เคยถามว่าสมัยที่คุณดื่มสุราคุณมีความรู้สึกยังไงเขาตอบว่าจริยาแบบนั้นที่ทำไปมันภูมิใจนี่เห็นได้ว่าคนมึนเมาสุราเนี่ยสามารถสร้างความเร็วได้ทุกอย่างตอนนี้โทษเรื่องการดื่มสุราไดเมรัยอาตมาจะไม่พูดมากก็คนรู้จักอยู่แล้วไอ้เงินที่ดื่มสุราไดเมรัยที่บรรดาแต่พุทธบริษัท ถ้าเราจะเก็บไว้ไม่ใช้มันเลยเนี่ยเก็บฝาธนาคารไว้เข้าใจว่าดอกเบีย้ยจะงอกปีนี้ก็ได้หลายบาทแต่ว่าเราเป็นคนฐานะไม่ค่อยดีนักก็ไม่เก็บเวลาจะใช้แต่ใช้ซื้อกับข้าวซื้ออาหารการบริโภคให้ลูกไปโรงเรียน เอาเงินจํานวนนี้เสียค่าเราเรียนเขาสัาหลูเรียนมัธยมแต่ว่าหาวิทย,ย,ยาลัไม่วิทยาลัยเข้าใจว่าสามารถจะช่วยโรกได้ดีอาตมาเองก็ไม่เคยดุ่มสุรามาตั้งแต่เกิดจท่ังท้งบัดเวลานี้ยังไม่รู้รสสุราจริงๆเป็นยังไงและเขาก็ดื่มสุรากันวันนะัทเทไรก็ไม่ทราบ สมมติว่าเวลานี้ค่าของเงินมันตกหากว่าท่านจะดื่มสุราและเมรไรสักวันละสิบบาทเข้าใจว่าไม่อยู่นะถ้าคอสุราถ้าคนที่ดื่มสุราได้ความจำเป็นอันนี้ไม่เป็นไรคนดื่มสุราคอสุราจ,จริงวันละสิบบาทไม่อยู่แนะ่สมมติว่าวันละสิบบาท ถ้าสิบวันท่านต้องเสียไปร้อยบาทถ้าสามสิบวันท่านเสียไปสามร้อยบาทถ้าปีหนึ่งท่านเสียไปสามพันสามพันเศษสามพันหกร้อยสามพันหกร้อยเท่าไรก็ตามเป็นวันของปีรวมความว่าปีหนึ่งท่านต้องสูญเสียเงินไปเฉยๆสามพันบาทเศษถ้าวันละสิบบาทน่อาอย่างน้อย นอกจากนั้นยังเสียเวลาทำมาหากินอีกหากว่าท่านจะใช้เวลาทั้งเวลาดื่มธุราดเอะไรไมาอยู่สร้างความเป็นสุขกับ,กบลูกกับเมียเรื่องกับผัวที่บ้านไม่ดีกว่าหรือ <Yeah. S 1> หรือว่าเ,อาเวลานั้นมาประกอบกิจการงานเล็กๆ,ๆน้อยๆชาวบ้านจักตอกบ้างปลูกผักบ้างรดน้ำพรนดินผักบ้าง ให้ความสะดวกให้ความปลอดภัยกับกรตดผักต้นไม้ของท่านอย่างนี้จะมีประโยชน์กว่าหรือว่าท่านนั่นหลายจเจ้าเงินค่าสุรามาเช่าที่เล็กๆแล้วก็ซื้อพันผักน้อยๆต่างกำลังเงินสามพบาทเศษต่ตอหนึ่งปีเอามาปลูกผักขายแะ้วดกปลูดกดอก,กไม้ขายได้เงินมันจะงงอกมันสามารถจะสร้างความร่ำรวยกับท่านได้ แต่ว่าท่านทั้งหลายเป็นที่น่าเชืน่นใจะพระพูดแบบนี้นะมันก็เป็นการไม่ถูกใจคนเด่มสุราอาตมาก็ขอเข้าอภัยด้วยถ้าพูดให้เข้าใจสําหรับคนที่ท่านไม่ติดสุราคนที่ชอบสุราจริงๆก็ไม่เป็นไรตามใจท่านพระ,พระว่าพระก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดี มีหน้าที่แค่แนะนำเท่านั้นแต่การแนะนำวันนี้อาจจะแรงไปนิดหนึ่งต้องขออาภาัยด้วยที่มาว่ากันถึงโทษทั้งการเด่มสุราละเมไรอีกชั้นหนึ่งเป็นเหตุให้ถูกชาวบ้านเขาเหยียดยามว่าเราเป็นคนเลวจริงๆแนะคนดื่มสุราเรเมไรจะไม่มีศักดิ์ศรีอะไร ใครเขาจะคบหาสมาคมด้วยก็แค่ประโยชน์ของเขาเท่านั้นถ้าจะคบอย่างเป็นมิตรแท้นี่หายากบรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมารู้จิตใจคือรู้จักชาวบ้านที่ไม่ดื่มสุราและไม่ไรถ้าเวลามีความจำเป็นเรื่องจะเป็นจะตายเกิดขึ้นเขาจะไปแไปแนะนำและไปหาท่านไปขอร้องท่านพตายามปกติ เขาก็รู้สึกเหยียดยามบางทีไม่มีความรู้สึกแต่ใจพูดออกมาทางปากตัวนได้ยินเสมอๆ <c oughs> <c oughs> ก็รวมความแล้วว่าการดื่มสุราเนี่ไม่ดีสำหรับ,บชาติปัจจุบันถ้าจะพูดสมรายพภพไอ้ชาติข้างหน้าในเรามองไม่เห็น จะบอกอน,นิสงส์าติก่อนของท่านที่มารับผลในชาตินี้อาน,นิสงส์ในการดื่มสุราก็คือหนึ่งดื่มอยากแบบเบาๆไม่เมาไมยมากนักเกิดมาชาตินี้เป็นคนเป็นโรคปวดทิศสะบอยๆถ้ามากไปนหน่อยจะปวดทิ่สะเป็นปกติ ถ้าดื่มสุราปาปกลางโทษสุราปาปกลางจะเป็นโรคเส้มประสาทถ้าดื่มสุราขนาดหนักที่เรียกว่าด็อกเตอร์สุราก็จะเป็นโรคบา่าประโยชน์ให้อย่านี้บรรดาแทนพุทธบริษัทจะได้ความเมาขอแนะนําไม่เพียงเท่านี้นอกจากเท่านี้แล้วการดื่มสุราจะมีอะไรทำได้ทุกอย่างในความชั่ว ขอแนะนำว่าธรรมดาท่านพุทธบริษัทหลายต้องการหนีนรกค่อยปฏิบัติในการบทสิบราสินตามน,นี้กล่าวมาแล้วทั้งหมดแต่ก็ยังไม่หมดธรรมดาท่านพุทธบริษัทวันนี้ขอตีควบจะไม่พูดยาวนะักต่อไปก็เป็นกำหมดสิบด้านจิตใจด้านจิตใจคือความรู้สึกนี่มีสามอย่างหนึ่ง วิชาเพ่งเลียงอยากจะได้ทรัพย์สมบัติเขงคนอื่นมาเป็นของตนตัดข้อนี้ทิ้งไปถ้าเข้ากระบวนสิบตัดความรู้สึกอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบทำบอกจากใจคือเป็นคนที่มีกําลังใจไม่อยากได้ทรัพย์สินของใครมาโดยไม่ชอบทำและก็สอง พยาบาทมีการจองล้างจองผลาญความโกรธนะั้นมีแน่แต่ก็ตัดความโกรธอาจจะมีเพาะเราจะไม่ใช่พระอนาคามีมต้องมีแต่ว่าตัดความจองล้างจองผลาญออกไปโกรธหายแล้วก็แล้วกันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็สามสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกเห็นชอบตามคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ก็ขอตีย่อ,อก,กันเพราะแรงไม่คดีตอนที่17บเจ็อ้อโทษๆตอนที่สิหที่ผ่านมาพูดไปพูดมาเกือบหมดแรงเกือบหมดจริง,รงๆเกือบจะไม่จบเรื่องจะไม่จบตอนแต่ตอนนี้พักผ่อนแล้วก็มีแรงบ้างแต่ก็ไม่แน่ใจนักเพราจะพูดหนักไปสักเท่าไหร่ในเวลาสักเท่าไหร่ สำหรับกรรมบทิสิบที่บอกแล้วว่ามีทั้งศีลและธรรมศีลก็คือว่าศีลทุกข้อที่ผ่านมาแล้วฝ่ายธรรมะชัดๆก็คือไก่เออคือมนโนกรรมที่ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครอย่างหนึ่งไม่พยาบาทจองลางจองผานอย่างหนึ่งมีความเห็นโทกตามพระพุทธเจ้าสั่งทรงสั่งสอนอย่างหนึ่ง ความจริงทำหน้สามรายการนี้ถ้าอย่างอ่อนก็เป็นพระสีทาคามีถ้าปฏิบัติได้อย่างกลางกลางก็เป็นนาคามีถ้าปฏิบัติได้ันดับสูงสุดเป็นอรหันเลยธรรมาสามรายการนี้ไม่ใช่ของเล็กน้อยหนักมากใหญ่มากมีมีคุณมีประโยชน์มาก ก็มาพูดกันตรงไปตรงมาตีไม่สัน้นว่าการอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นแต่มันยังไม่ได้หยิบออามานี่ทำไมจะต้องมีบาปเยเรือจะลืมว่าบาปนี่แปลว่าชั่วถ้าคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของเขาโดยไม่ชอบทำลักบ้างขโมยบ้างอยากจะแย่งบ้างอยากจะโกงบ้างเปน็นต้น อย่างนี้ถี่ว่าคิดบาปจิตเป็นบาปคิดชั่วถ้าจิตไม่คิดชั่วแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับใจเรือจิตกายก็ดีวาจาก็ดีขึ้นกับจิตด้วใจจิตก็ได้ใจก็ได้เพราะชาวบ้านชอบปวดใจบา,บางคนก็ชอบปวดจิตเพราะจิตด้วยใจมีอำนาจสั่งกายถ้าจิตคิดเลวกายก็ทำเลว แล้วก็จิตก็มีอำนาจสั่งวาจาถ้าจิตคิดเร็ววาจาที่พูดก็พูดเร็วถ้าจิตคิดดีกายก็ทำดีวาจาก็โพูดดีฉะนั้นการที่ท่านเอาจิตเข้าไปคิดแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้ทำจะมีโทษจะมีบาปไหมต้องขอตอบว่าโทษนามีแน่ การลักการขโมยการยื้อแย่างทรัพย์สมบัติของผู้คนอื่นโทษที่จเพึงได้กับท่านในชาติปัจจุบันคือชาวบ,บ้านขเขาเกลียดและก็มีอารมณ์ไม่เป็นสุขโทษในสัมปรายพภพคือชาติหน้าดูกันชาตินี้ก็ได้ว่าคนที่มีจิตคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของผู้คนอื่นโดยไม่ชอบทำ โกงบัางบวกบัางอะไรก็ตามหรือว่ายื้อแย่งเขามาได้โดยไม่ชอบทำก็แล้วกันเขาไม่เต็มใจให้ก็อามาจนได้ด้เล่ห์เลียมต่างๆโทษทันเยียบพึงได้ในการต่อไปก็คือหตั้งใจให้ไฟไม่บ้านเผาผลาญทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ให้พินาศไปสองเป็นการตั้งใจให้พลลมพัดบ้านให้บ้านพัง สตั้งใจให้น้ำท่วมให้ทรัพย์สินเสียหายสตั้งใจให้ผู้ร้ายคือขอโมยฉกจริงเบื่องราวลักของปล้นเป็นต้นและจี้เป็นต้นโทษก็ทินาทานเป็นอย่างนี้ถ้าจิตเราคิดได้ทินาทานก็เป็นการคิดให้อาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราเพราะโทษก็นิทานิธาทานที่ทำมา ยาิโยนทั้งหลายโดยทุ่นหน้าเพื่อทราบไฟที่ไหม้บ้านมาเพราะทษอธินาทานโกงเขาบ้างบวกเขาบ้างจี้ปลุนเขาบ้างอย่างนี้เป็นต้นแ้วน้นําท่วมบ้านของเสียหายลมพัดเทบบ้านานพังของเสียหายหรือว่าถูกโจม้ายปล้นมาแจาท้ทโ่ษอธินาทั้งสิน้นอธินาทานทั้งสิน้นอธินาทานคือลักขโมยแย่งจี้เขาปลุนเขามันมาจากอะไร ร่างกายของเราจริงๆมันไม่ต่างกับไมซีกกับไมสูคือถ้าจะมีสภาพให้ใกล้เคียงกันจริงๆก็อยู่ในสภาพของหุน่นหุ่นถ้าคนไม่ชักไม่นำมันเต้นมันก็ไม่เต้นมันจะนอนเฉยๆถ้าคนไปยกขึ้นมันก็ยืนเอาวางกระแขงลงมันก็นอน เอหัวลงอาขาขึ้นมันก็หัวลง้าเท้าชาวชี้าหุ่นมันไม่มีความรู้สึกที่มันเป็นไปได้อย่างนั้นเพราะคนบังคับข้อน,นี้มีมาณช้นใดจิตใจก็คลายคนร่างกายก็มันหุน่นในเมื่อจิตใจบังคับร่างกายมันก็ทําถ้าถามว่าจิตใจบังคับแบบนั้นตายแล้วยะไปอบาบัยภูมิได้ยังไง อย่าลืมว่าอยากได้ทรัพย์สมบัติของเขาคืออยากจะโกงบ้างอยากจะตีปล้นบ้างบางอยากจะปล้นบ้างอย่างนี้เป็นต้นจิตมันคิดแรงมากกว่าที่จะพูดต่อไปตัวอย่างที่อยาเพิงเห็นอย่างแท่งโกโตฮาริกะขณะที่นั่งกินข้าวอยู่เธอเป็นคนจน เข้ามาในบ้านเขานี่ากะบดีท่านก็หาบดีก็ให้ข้าวที่คนฉลับใช้กินข้าวที่คนรับใช้กินน่ยมันก็ดีสําหรับท่านผู้นี้อยู่แล้วเพราะท่านผู้นี้เป็นคนจนเดินลัดป่ามาหลายวันโอ้ยข้าวมานานหลายวันสามสี่วันคนอดทนนานมีความหิวจัดจัดมีความอยากจัดจัดประเภทนี้ไม้แต่ข้าวบดก็พร้อมจะกินได้ แต่บ้านก็หอาวัดีแล้วเศรษฐีบ้านอาหารคนใช้เนี่ยเขาไม่เลวอย่างเลวที่สุดเขาไอ้มีแกงปลาแกงหมูแกงไก่าอาหารประเภทนี้ใส่เป็นของเลวสำหรับมหาเศรษฐีต่นคนจนถือว่าเป็นของดีชั้นเลิศท่านให้อาหารที่แล้วคนรับใช้กินก็ให้กินเขาก็กินแบบว่าิตอร่อย แต่ว่าท่านก็นหาบุดีกับกินข้าวมาทุปายาตข้าวแบบนี้มันแพงถนัดใจบรรดาแทพธทธบริษัททั้งหลายคนปกติธรรมดาอาจจะกินได้อย่างฐา,า,าน่ายอัรมานิถ้าจะกินข้าวมาทุปายาตต้องเก็บเงินที่บรรดาแทพุทธบริษัทถวายเป็นส่วนตัวหลายปีเพราะมันแพงจัด อาตมาก็มีความรู้สึกว่าของที่เขาว่าดีเนี่ยมันไม่สำคัญสําคัญแค่กินอิม่มแต่ความรู้สึกของคนที่ไม่ได้กินมันต้องเป็นอย่างนั้นและข้าวมาทุกพยญาติอันนี้ท่านกินแล้วถ้าก็แบ่งให้สุนัขทึงเป็นสุนัขโตเมียมันหมอดอยู่ใ,ใกล้ๆแบ่งให้กินบ้างท่านก็กินบ้างแบ่งสุนักกินบ้าง โกตัวนี้กะมองแล้วก็มีความรู้สึกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันมีบุญเราเป็นคนสิอีกยังไม่กินข้าวมาทุกปา่าญาติแต่เจ้าหมาตัวนี้มันดีถ้าญาติสามารถกินข้าวมาทุกป่าญาติได้เท่ามาหาเศรษฐีขณะนั้นก็ยังมีจิตใจปลื่มปีติยินดีกับสุนัขอยู่เขาก็ขาดใจตายไปในขณะนั้น จิตออกจากร่างของเขาเข้าไปสู่คันของนางสุนัขเลยเป็นลูกหมาไปนี่ระบรรดาแต่พตุทธวิยสัตทั้งหลายขณะใดที่มีจิตกังวลอยู่ในเรื่องอะไรเมื่อจิตใจของท่านก่อนจะออกจากร่างมันจะไปจุดนั้นแล้วก็ตัวอย่างที่ท่านหนึ่งอย่างท่านติสสะซึ่งเป็นพระ พระองค์นี่ตะมาสงสัยว่าจะเป็นพระอริยเจ้านี่ท่านก็สนใจในจีบวนแพรของท่านเหมือนกันขณะที่พี่สาวาจีบวนแพรมาให้ท่านชอบใจอยากจะหม่มแต่เวลานั้นมันก็ป่่นหนักไม่สามารถจะห่มได้จิตใจก็มีความข้องใจมีพรามประฟา์ปรารถนาอยู่แต่ได้ว่าสาวกเของสมเด็จพระบรมครู พระองค์นี้เคร่งครัดในพระธรรมวินัยมากความจริงผ้าแพรผืนนั้นมันก็ผ้าของท่านเองเทเดิมที่เดียวเป็นผ้าเนยหยาบให้พี่สาวไปเย็บไปย้อมพี่สาวใหนมันหยาบเกินไปได้ทำเสืใหม่ดึงได้มากรอใหม่ใจการเสื้อใหม่เสร็จก็นานหน่อยเป็นผ้าเนื้อบางๆาเรียกว่าผ้าสาดก ผ้าสายเราจริงๆอาตมาไม่รู้จักก็เลยล่อจีวรแพรจีวรใหม่เข้าไปเลยก็หมดเรื่องหมดราวไปเป็นผ้าชั้นดีที่หนึ่งสมัยนั้นท่านก็ชอบท่านคิดอยากจะห่มจีวรเสียตัวนั้นแต่มันก็ไม่หายสักทีนอนลุกไม่ขึ้นก็พอดีขณะที่พีสาวเอาผ้าจีวรเนื้อดีมาให้ท่านบอกว่านี่เป็นผ้าของฉันพี่ ผ้าก็ฉันเนื้อหยาบพี่หยิบผ้าผิดผ้าเนื้อดีอันนี้ฉันรับไม่ได้พี่สายก็บอกว่าไม่ใช่มันผ้าของคุณเองแต่พี่ไปทําให้มันดีขึ้นท่านยิ่งยอมรับรับแล้วก็ไม่ซาสห่มรุกไม่ขึ้นคิดว่าตาหายมีแรงมาไหลจะห่มผ้าเหมือนนั้นในที่สุดท่านก็ตายไปเสียก่อน หลังจากตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเลนจนได้เข็บของจีวรเลนตัวเล็กๆนิดๆมองเห็นยากเมื่อตายเจ็ดวันก็ตายจากเลนไปเกิดชั้นดสิทธิ์นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่า,าถ้าจิตเราคิดประเภทไหนมันได้อย่างนั้นเวลาตายไปตัวไม่ได้ไปจิตไปมไม่ได้เมื่อท่านหลายอยากจะได้ทรัยบสิ่งทบบกคนอื่นน่ เขามาเป็นสบัติของตนโดยไม่ชอบธทำก็ถือว่าเป็นการคิดอยากให้ไฟไหม้บ้านคิดอยากให้ลมพัดบ้านให้บ้านพังทรัพย์สินเสียหายอยากให้น้ําท่วมให้ทรัพย์สินเสียหายอยากให้โจรปล้นของท่านลักขโมยปล้นจีบเป็นต้นอรันดาแต่พุทธศาสนิกชนก็เ,เลยไม่ได้พูดถึงคนกันพูดแต่โทษ เวลาก็หมดพอด,ดีสำหรับตอนนี้ขอ,อยุติเ,เพียงแตนน่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บ,บรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี